และคนในครอบครัว คนไหนธาตุหนักต้องกินสองห่อครับ ธาตุเบาต้องกินห่อเดียว รับรองเห็นผลแน่นอน
ผักบุ้งกำละ 10 บาท ใหญ่ขนาด
ด้านน้ำมันว่าน 108 ครับ ตรงนี้ครับ เป็นน้ำมันว่าน 108 เป็นน้ำมันว่านที่เคี่ยวจากน้ำมันงาผสมกับว่าน 108 ชนิด เคี่ยวจนได้น้ำมันว่านที่มีสรรพคุณในการรักษาบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามแขนตามขา ปวดตามเส้นตามเอ็น ปวดตามกระเบนเหน็บ เจ็บสันหลัง มือชาเท้าชา เสียวมือเสียวเท้า เคล็ดขัดยอกช้ำบวม ตาแดงตาแฉะ น้ำเกี่ยวเกี่ยวบาด ตะปู
ขายจั่งใดนะแม่
ไฟไหม้ แผลสด แผล
กล่องละ 100
กระดูกหักแขนคด หรือบางคนเป็นไฟลามทุ่ง ซึ่งทางการแพทย์เขาเรียกว่างู
กล่องละ 100 สวัสดีจ้า สาวธาตุพนมพาเที่ยว มื้อนี้ก็พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ คนหลายขนาดเลยค่ะมื้อนี้ ไปเบิ่งอาหารการกินทางในกันพี่น้อง กล้วย ปลา กล่องจักบาทนี่ อ๋อ โล 150 คนหลายขนาดเลยค่ะมื้อนี้
เก็บได้จักมื้อนี่
ข้าวจี่ลาว
คืออันหนึ่ง
อันจักบาทนะเอื้อย โอ้ 30 บาท เอาอันหนึ่ง ข้าวจี่ลาวแบบนี้ก็มี อันนี้ถุงจักบาทนะเอื้อย โอ้ 20 บาท แบบมีไส้ 30 ขอบคุณค่ะ หนูหวาย หอยหอม
ใช่ครับ ถ้าหากว่าท่านมี
กุ้งเต้น
มีดเก่าพร้าเก่าที่ท่านไม่ใช้แล้ว มันชำรุดแล้ว ท่านอยากจะนำมาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเอามีดพร้าใหม่
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันจันทร์ ไปเบิ่งอาหารการกินกันค่ะพี่น้อง ปูนา ไข่มดแดง อันนี้ปลาหยังอะคะ โอ้ ปลาขะแยงกล่องจักบาทแม่
กล่องละ 40 สามกล่อง 100 35
โอ้ ปลาขะแยงกล่องละ 40 บาท สามกล่อง 100 กล่องใหญ่ๆ เห็ดเราก็มี
กล่องละ 20
โอ้ อันนี้กล่องละ 20 บ่
เออ กล่องละ 20
โอ้ อันนี้ปลาหยังอะแม่
ปลาขาวน้อยเห็ดสุก
โอ้ ปลาขาวน้อยกล่องละ 20 บาท ปลาขะแยงกล่องละ 40
จะเอามีดเอาพร้ามาแลกเปลี่ยนตีเทิร์นเอามีดพร้าใหม่ก็อยากจะซ่อมมีดซ่อมพร้าซ่อมขวานก็ติดต่อที่นี่เลยครับ วันนี้เจ้าของโรงงานตีเหล็กมาบริการรับใช้ทันทีครับ ผลิตภัณฑ์สินค้าของเราผลิตจากเหล็กคุณภาพ
อันนี้ปลาหยังอะคะเนี่ย
ปลาโยนจ้ะ
อันนี้นะ
นี่นะ
เออ
ปลาปากนาจ้ะ
โอ้
ปลาปากปลาถูกจ้ะ
กล่องจักบาท
50 บาท
อ๋อ กล่องละ 50
สายบัวจ้า
จิโล กล่องจักบาทนะเอ้ย
50 บาท โอ้ 20 บาท
50 บาท เป็นๆ ก็ยังมี หอยหอม
หอยหอยซ่า
อันนี้ไข่มดแดง
โอ้ย หมายมันครบ
ซื้อไว้ แต่เพิ่นบ่ให้เงิน ข้อยบ่ซื้อให้แล้ว ซื้อให้หมู่แล้ว
สั่งได้มีคือกันเนาะ
ไข่มดแดง กล่องจักบาทน่ะแม่
กล่องละ 20 สามกล่อง 50
โอ้ กล่องละ 20 สามกล่อง 50 โคกไม้ก็มีขาย อันนี้หนูหวาย อ๋อ ตัวใหญ่ๆ
ร้อยเดียวจ้า เอาถุงไหนดี ตัวนี้นะโขดเอาไว้หลายวันก็ได้เด้อ ก็รับประกันเลยจ้ะ ถ้าเลี้ยง ถ้าเลี้ยงจะเป็นตัวใหญ่กว่านี้แล้วก็สูง อันนี้เนี่ย อร่อย
จิโร่ อันนี้ด้วงมะพร้าวพี่น้อง เป็นอยู่เลย จานจักบาทน่ะแม่
50
โอ้ ด้วงมะพร้าวจานละ 50 บาท หมูเค็ม มัดละ 80 ปลาไนพี่น้อง ปลาตองยายเราเฮ็ดให้เรียบร้อย
พูดอะไรบ่ได้เราพี่ละ ขายของได้ไปหาแม่บ่ได้สิเมือ
แล้วก็โลนึง ถุงนี้ ถุงนึง
ผักหวานเห็ดบด อันนี้ไข่มดแดง
ครับผม
ครับ ตัวไปครับพี่จ๋า อันนี้ 100 นี่บิ๊กเลย
แคง ลูกต่อปลายอนพี่น้องร้าน
โลละ 40 บาทจ้า เลือกได้ มันแพงจ้า
กินตัวไหนบอก เนี่ยไข่มันใหญ่
น้อง
โลแม่ เบิดแล้ว เบิดแล้ว นี่ก็เบิดแล้ว นี่สุดแล้ว
อันนี้น่องหยังนะเอ่ย
น่องควาย
โอ้ น่องควาย อันนี้น่องงัว
เบิดพวงมาแม่ นี่ เอาประมาณโลหรือ 2 โล อันนี้นะ
สบายหน้า สบายหน้าลูก
เป็นลายสมัยแล้วผม
ดีแล้วล่ะ ไข่มดแดงลูกโต หมูป่าก็มีขาย อันนี้ปู อันนี้ปูแดงหรือปูนาพี่ โอ้ โลจักบาทอ่ะ โอ้ ปูแดงโล 200
แม่แล้วจ้า แม่เด้อ
ปลายอน งามๆ เลยพี่น้อง กล่องละ 100 กล่องละ 100 หลายขนาดเลยค่ะ ปลายอน ผักขมก็มี กล่องละ 10 บาท ลูกต่อผักหวานกล่องละ 20
โอ้ย มาเลยลูก ไปลูก ขึ้นไปนะพ่อ
อันนี้ปูนา โลจักบาทนะเอ้ย ปูนา โอ้ โลละ 70
มันเด้ บ่แม่น น้องกี้นี่เอื้อยนี่ เอื้อยเหยียบมือ
โล 70 บาท ตัวใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง ปูนา
มันก็บ่เว้าได้เอง
คุ้มซอยได้
เจ็บหัวเข่าเลย เอาไหมนะ สี่กำ 10 สี่กำ 10
สี่กำ 10 ผักกระจอง
ไปปั่นอยู่ในห้อง
สามจาน 50 นะจ้า
กุ้งเต้น ฮะ
สามจาน 50
โอ้ สามจาน 50
สามกล่อง 50
กล่องละ 20 บาท สามกล่อง 50 ไข่มดแดงก็กล่องละ 20 บาท สามกล่อง 50
เอาบ่ โลดเลย เออ แล้วโทรหาเดี๋ยวเด้อ พอได้อยู่ ประมาณ 100 200 เนี่ย
หนูหวายก็มี
เฮ็ดนี่หนู
ไข่มดแดง
แดงไหมจ๊ะ ไข่มดแดงจ้า
อันนี้กะปูแดง โลจักบาทนะแม่
โลละ 180
โอ้ 180
40 บาท เผือกจีนจ้า
สุกลาว สุกจีน
เผือก
นี่ 30 ครับ ตัวนี้แหละงามกว่า
หอย โลจักบาทนะเอื้อย
170 บาทจ้า
ฮะ อ๋อ โลละ 70
แข็งๆ เลยจ้า
ได้แล้วครับ น้ำมันหาปลาโอ้ย
แมงแคง ปลากดก็มี
ปลาเทิน ปลาเทิน ปลาห้วย ปลาฮ่อง อันนี้ปลา
อันนี้ปลาหยัง
อัน 150 จ้ะ
โอ้ 150
ปลาปากไก่ ปลาอัน ปลาปีกไก่ ปลาปากไก่
ปลาปีกไก่และปลาน้ำโขง
โอ้ ปลาปีกไก่ 150 บาท
150 บาทจ้า
ใหญ่ไร งาม เออ ค่ะ ขาประจำเอาดิ
ปลารสก็มี
ของเท่าไหร่เนี่ย
เออ อันนี้บ่
หมูเค็ม จิหล่อ หมูกะปู ปลา
10 บาท โล 10 บาท 10 บาท
อันนี้ปลาดุก
เดี๋ยวตักให้เรา
ขายจังใดปลาดุกนะ ปลาดุกมันขายได้ไหน
ค่ะ ว่าจะอยู่ไป ย่า ย่าจะได้เคี่ยวมะนาวนั่น
ผักหวาน เห็ดหวาย ร้านนี้
เอาไหมบ่จ้า เอาไหมบ่จ้า ไปแม่นะ ขายไหม
ตำบักหุ่งปิ้งไก่ก็มีขาย ข้าวเม่า ข้าวเม่างาม
ร้อยเดียวจ้า
โลละ 100 ร้านนี้ขายปลาแดก ปลาแดก ปลาส้ม ปลาเผาะ ยังเป็นอยู่เลยค่ะพี่น้อง โอ้ โลละ 100
ซื้อไปสองคู่ หนูลดให้เลย 250
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาว อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง
เอาอย่างเดียวบ่
ยังไม่ได้ปลูกเลย อะไร โลจักบาท
เห็ด ปลาไหลน้อย ถุงจักบาทนะแม่
นี่มี 16 โต ไปปล่อย
น้ำหง
ผักกำละ 10 บาท เห็ด
ไปดูดิจ้ะ มีเหรียญ 10 จ้า คือเด่นนั่น ย่า เหรียญ 10 ให้สาวนะย่า นิ้วละ นิ้ว
หลายขนาดเลยพี่น้อง กองละ 50 บาท ผักหวานหวายหลาน แมงจิหล่อทอด หัวมัน หัวเผือก กระเทียม พี่น้อง ร้านหลายขนาดเลย
ไปล่าม่วงอื่นแรงเก็บมาให้โลด เออ
ปลาเนื้ออ่อน ปลายอน ปลาเพาะ ปลาตอง ปลาบึกหลายขนาดเลยพี่น้อง
ปลา 20 บาท สามถุง 50 350 ปลาหมู
ตอกมัดข้าวก็มี ไม้กวาด ไปเผางามๆ เลยพี่น้องร้าน
ตัวละ 100 จ้า ส่งมาก็ 159 ค่ะ ยังไม่ทำ